ชิ ห้องประมาณเท่าไหร่วะที่นี่
กี่บาทได้ครับ
ในเน็ตมัน1,000 กว่าบาท โอ้ยแคบ
ไม่รู้
เหมือนกับโรงแรมสยามนั่นแหละ
หืม
ก็โออยู่นี่ แต่มันก็แคบเนาะ
มืดด้วยนะว่า
เปิดม่านได้นะพี่นุชก็ไม่เปิด
ต้องปิด
ไม่ต้องเปิดหรอกพี่นุชก็ตอนกลางคืน
เอ
ติดไหมเนี่ยมันร้อนไหมเนี่ย ร้อนครับนี่ของว่านี่
เออไม่ปกติมันอุณหภูมิ
โอ้ยไม่ออกทีนี่แอร์นี่ ร้อนขนาดหนักเลยนี่
เฮ้ย แค่นี้
อันนี้อะไร
โรงแรมไดอิชิที่ปามาพัก นี่ดูเพื่อนปานอน
เฮ้ยเอาทีวีเปลี่ยนช่องกับนี้เลยนี่แม่
ไหนดูดิ โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ก็ไม่ต้องลุกเลยใช่ปะ
ทำไมมันเปลี่ยนไม่ได้นะแต่ก่อน นี่เห็นมันเขียนวนลุ่มอยู่นี่เหรอ
นี่นะครับดูห้อง โรงแรมสยามมันแหละป้าห้องเท่ากันแหละ สบายดีอยู่นะ ดูนะครับ
ไหวไหม
สบาย
แต่ห้องเราเย็นกว่าอีกเนาะ
ลงแล้วนี่มันคืนนี้
เสียงฟังไม่เกี่ยวกับมัน
แค่นี้แหละบ๊ายบาย ไปให้พี่นุชได้นอนพักผ่อน